สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของโควิดเนาะ วันที่ผมทำวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยนะเมื่อประมาณ สี่ห้า วันที่แล้วเนี่ย รัฐบาลก็ได้ประกาศให้เปิดห้างใช่ไหม นะแล้วก็ เวลาที่เราไปห้างเนี่ยนะครับจะต้องมีการ Check In ใช่ไหมครับ Check In ว่าเรามา ห้างนี้นะครับ เวลานี้นะกับเวลานี้อะไรเงี้ยนะครับเพื่อเป็นการสืบย้อนกลับว่า ถ้าเกิดเวลาที่เรามานะมีบุคคลที่ ติดใช่ไหมโควิดมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะได้สืบได้ว่าเวลานั้นมีใครเข้าห้างบ้างนะครับหรือว่าสืบได้ว่าเขามา ไปเที่ยวห้างไหนบ้างนะ ใช่ไหมครับอันนี้ก็คือหลักการนะครับนะบังเอิญผมไป ห้างห้างหนึ่งตอนกลับบ้านนะครับจากทำงานนะวันนี้นะครับก็เขาก็มีระบบ Check In นะเป็นเว็บ Check In เนาะเดี๋ยว เราจะมาลองทำกันดูนะครับงานนี้ผมจะใช้อะไรงานนี้ผมจะใช้ Vue นะครับ เจ เอส เขียนนะครับ เขียนเป็น Single Page นะก็คือ อะไรนะ เอส พี เอ นะครับ Single Page Application เนาะคือที่ผ่านมาเนี่ย ผมจะเขียนเป็นลักษณะของ อ่า เอช ที เอ็ม แอล ใช่ไหมครับเป็น ซี ดี เอ็น นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะลองเขียนเป็น อ่าเป็น ซี แอล ไอ ดูนะโอเคนะครับนะแล้วเราจะแตะตกแต่งเขาด้วย Vuetify เนาะนะครับหลายคนดูคลิปผมอาจจะรู้สึกเบื่อ Bootstrap แล้วนะเล่นเล่นแต่ Bootstrap นะเดี๋ยววันนี้จะลองใช้ Vuetify ดูนะครับ โอเคนะครับตัว Database เราจะใช้ Firebase เนาะโอเคนะครับอย่างแรกที่เราจะทำก็คือเดี๋ยวเราจะ ทำการติดตั้ง Node.js ซึ่งจริงก็ติดตั้งแล้วแหละนะครับก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ node เจ เอส ดอท โอ อาร์ จี นะครับดาวน์โหลดมาแล้วก็ติดตั้งนะครับงานนี้ต้องใช้ Node เนาะนะครับแล้วผมก็จะเปิด command line ขึ้นมานะ command line ปึ้งนะครับผมจะ ทำงานใน ไดรฟ์ D เนาะงานผมจะวางไว้ใน ไดรฟ์ D folder ไดรฟ์ D project นะครับก็เดี๋ยวเราต้อง ซี ดี เข้าไปก่อนนะครับ ซี ดี project นะครับ ในนี้นะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ติดตั้ง Vue เลยผมเพิ่งติดตั้ง Node เสร็จนะ <laughs> เมื่อสักครู่นะครับก็เดี๋ยวเราจะสร้างในนี้นะครับแต่เราต้องไปติดตั้ง Vue ก่อนนะครับก็ไปที่ get started เลยนะครับไปที่เว็บไซต์ vue vue เจ เอส ดอท โอ อาร์ จี เนาะ อ่ะก็ไปดูเลยครับการติดตั้ง Vue ทำอย่างไรนะครับ การติดตั้ง Vue ก็ทำได้นะครับที่ผ่านมาคือผมใช้ลักษณะนี้ใช่ไหม ซี ดี เอ็น ใช่ไหมครับ นะเดี๋ยวเราจะมา เอ็น พี เอ็ม กันนะครับก็คือมา เอ็น พี เอ็ม install Vue นะครับนะ ซี แอล ไอ ใช่ไหม จริงๆมันต้องเป็นอ่าอะไรนะ install แค่นี้ได้ไหม แป๊บหนึ่งนะครับ จริงๆเขาต้อง install แบบไหนเนาะ นะ ผมก็จำไม่ค่อยได้หรอกนะครับ <laughs> นะ VueCLI อันนี้เป็นการ create เนาะ อ่ะ ต้องมาดูตรงนี้นะครับ install อย่างไร เดี๋ยวแป๊บนึงขอถาม Google แล้วกันนะครับ ขออภัยนะ ผมลืมจริงๆนะครับ ขอถามก่อนนะครับ npm install ลองดูซิ อ่า เจอแล้ว นี่ต้องเป็นอย่างนี้ครับ <laughs> นะ เออ ลืมได้ไงเนี่ยเนาะ <laughs> ต้องขออภัยนะครับ นะก็เป็น npm install นะครับ ลบ g นี่ก็อยู่ในหมวด install นี่ถ้าผมไปเข้าหน้าไหนเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็น ซี แอล ไอ นะครับ อันนี้เป็น Vue ธรรมดาใช่ไหม <laughs> โอเคนะครับ Enter เลยเนาะ ถ้าเป็นเครื่อง Mac ก็ต้องเป็น sudo นะครับ sudo ก็เวลาเราดูเราต้องเป็น ซี แอล ไอ vue เจ เอส ดอท โอ อาร์ จี เนาะ นะครับ ตัวนี้ผมขออนุญาตปิดนะครับ อันนี้เป็น Vue อ่า อ่า จริงๆดูตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม เออ ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดนะ ปิดตัวนี้นะครับ นะ เพราะว่าตัวนี้เป็น เวอร์ชัน ซี ดี เอ็น เนาะ เดี๋ยวผมจะดูเวอร์ชัน ซี แอล ไอ นะครับ เป็นหลักนะครับ โอเค รอเขาติดตั้งนะครับ อ่ะ ระหว่างรอติดตั้ง Vue นะครับ เดี๋ยวผมไปเตรียม Firebase นะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะ firebase dot com นี่แหละนะครับ firebase dot google dot com นะ แล้วก็ไป อ่านี่ต้องล็อกอิน อ่า Gmail นะครับ หรือ Google Account ของเราเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ go to console อ่ะมาแล้วนะครับ คราวนี้ก็เราไปสร้างโปรเจกต์เลยครับ อ่ะไปที่เพิ่มโปรเจกต์นะครับ ผมจะสร้างโปรเจกต์ชื่อว่า Check in me นะครับอ่ะโปรเจกต์เราเลยนะครับ Check in me อ่ะ Check in me นะครับ อันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนนะ เป็น อ่า win อ่ะ win check in me นะครับ ก็คือว่าเป็นโปรเจกต์ของผมเนาะ กดบันทึกเลย นะอย่าซ้ำอย่าทำไม่ต้องทำตั้งชื่อตามผมก็ได้นะครับ นะมันเป็นอ่าตรงนี้ต้องไม่ซ้ำกันนะ เพราะมันมีผลกับแอปพลิเคชันเนาะ อ่าผมถามว่าจะเอา analyze ไหมก็ไม่ต้องเอานะครับ สร้างโปรเจกต์เลย นะก็รอนะครับ ก็รอดู สอง อันนะ ใครจะเสร็จก่อนกัน อ่ะ Firebase เสร็จแล้วเนาะ เขาก็บอกว่าให้เราดำเนินการต่อเลยก็ดำเนินการต่อไปเลยครับ คราวนี้ทำอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอไป เปิด Authent ก่อน นะ อ่ะ Authentication นะครับ ก็จะ ไปส่วนที่เป็น Method นะ ผมจะล็อกอินผ่าน อีเมลอย่างเดียวนะครับ ก็เปิดแค่ตัวบนพอนะตัวนี้พอแล้วก็บันทึก เรียบร้อยนะครับ กลับไปที่ user นะครับ add user ก็เพิ่มผู้ใช้ไปเลยนะครับ ผมก็เอาง่ายๆนะครับ admin นะ add นะ check in me นะครับ เอาตามชื่อเลยนะ สมมุตินะครับ อ่า check in me dot com รหัสผ่านก็เอาง่ายๆ หนึ่งถึงแปด อ่าใครจะใส่ตัวอื่นก็ได้นะนะครับ ขอแค่จำให้ได้แต่ผมทำเงี้ยจะได้จำง่ายๆนะครับ กดเพิ่มผู้ใช้ อ่าเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ อ่า มี user แล้วนะครับ ไปทำ database ครับคราวนี้ นะ อ่า database ผมจะใช้อะไรนะครับ ผมจะใช้ Firestore นะครับ อ่าสร้างฐานข้อมูลนะเขาก็จะถามว่าอ่า read กับ write อะไรครับ เป็นอ่าอะไรนะ เป็น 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 true หรือ false นะครับ ผมก็เอาเงี้ย เป็น false ไปก่อนนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปแก้ไขนะครับ ก็อันนี้เขาก็ให้เลือกเนาะ เลือกภูมิภาคนะครับ เราก็เลือกใกล้ๆเราแล้วกันนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นอ่า เอเชีย East แล้วกันนะ เอเชียตะวันออกนะครับ เสร็จเรียบร้อยเนาะก็เดี๋ยวลองอ่าเราไปดู อ่าวิวติดตั้งเสร็จแล้วเนาะ คราวนี้ระหว่างรอนะ รอ Firebase เขา generate database ให้เราเนาะ เราก็ ตอนนี้เราอยู่ในโฟลเดอร์โปรเจกต์อยู่แล้วใช่ไหมครับ ผมก็สร้างโปรเจกต์เลยครับ Vue create ใช่ไหม create screen ก่อนนะ V U E นะครับ create Vue create นะก็ตามชื่อโปรเจกต์เลยครับ check in me นะครับ Check in me นะ enter เลยก็รอนะ เดี๋ยวก็จะสร้างโฟลเดอร์ check in me ให้เรานะอ่ะตัวนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกฎครับนะกฎของผมจะเป็นลักษณะนี้นะอ่ะกฎของของตอนแรกจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำกฎนะครับสอง สองตัวด้วยกันนะครับสองอ่าเขาเรียกว่าอะไรสอง สอง rule นะครับ เป็น rule read กับ rule write นะครับ เอาลืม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 นะอย่างอ่าตัวแรกนะครับก็คือ read ก่อนนะครับ read กับ write ผมจะให้แยกกันนะครับ auto read กับ auto write นะครับอ่า auto read เนี่ยผมจะบังคับว่าคุณต้องล็อกอินนะครับนะก็ is request นะครับ Request นะขอเมาส์เลื่อนก่อน dot นะ authent user use ไอ ดี เท่ากับ ก็คือตัวนี้นะครับก็คือว่าจะอ่านได้นะครับ ก็คือ user ไอ ดี จะต้องไม่เท่ากับ null นะ ก็คือต้องมีการล็อกอินนะพูดง่ายๆนะครับ ตัวนี้ล่ะนะครับ ตัวนี้ผมจะให้เขียนได้นะครับ อ่ะก็คือไม่ต้องล็อกอินก็เขียนได้ อ่ะงงไหม <laughs> เออมันต้องกดเผยแพร่ตรงนี้เนาะ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ก็คือเป็นอย่างนี้ครับ ปกติเนี่ยเราจะเคยเจอแต่อ่านได้แต่เขียนไม่ได้ใช่ไหมงานนี้มาแปลกนะครับ เขียนได้แต่อ่านไม่ได้นะอ่านนะครับ ก็คือส่วนอ่านเนี่ยอ่านข้อมูลเนี่ยเอาไว้สำหรับส่วนของอ่าคนที่เป็นแอดมินเนาะนะส่วนเขียนก็คือว่าสำหรับการ Check In นะครับ ก็คือคนที่เข้ามา Check In เนี่ยไม่จำเป็นต้องมี user ใช่ไหมครับ กด Check In ได้เลยเนาะประมาณนี้นะครับ เอาง่ายๆนะอ่ะมาดูกันนะครับ พอ create view ปุ๊บเขาจะถามเนี่ยสลับไปสลับมาไม่งงเนาะนะครับเขาก็จะถามว่าอ่าคุณต้องการติดตั้งแบบไหน งานนี้ผมจะไม่เอา default นะ ผมจะเอา man อ่าผมจะเลือกเป็น manual นะครับ enter นะครับ เอาอะไรบ้างครับ ตัวแรกเลยต้องเอา router กับ Vuex นะผมจะเอา สอง ตัวนี้นะครับ ส่วนอ่า progressive เนี่ย ตอนแรกก็อยากได้นะ แต่ไม่เอาละนะ เดี๋ยวค่อยเอาไว้งานอื่นๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงเรื่อง progressive web app นะ หรือ พี ดับเบิลยู เอ นะครับนะ ว่ามันจะช่วยไปอ่าเป็นประโยชน์ให้กับเราได้ยังไงนะครับ ก็เลือกแค่นี้แล้วก็ enter เลยนะ อันนี้เขาถามก็ y ไปนะครับ อันนี้ผมขอใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับนะลิงก์กับอ่า Prettier Prettier นะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้อ่าก็ใช้ตัวนี้ครับ save link แล้วก็ตัวนี้ก็เอาตามเข้าไปเลยนะเขาถามว่าต้องการจะเซฟไหมผมไม่นะ no ปึ้งไม่เซฟนะครับ เดี๋ยวรอเขาทำการอ่า create project ให้กับเราเนาะโอเคนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วนะ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เราก็ไปดูที่อ่าตัวของเอกสารนะครับนะโอเค Node เสร็จแล้วเนาะขอปิดนะครับไปดูที่ตัวเอกสารนะครับ เดี๋ยวเราใช้เอกสารนะ เอกสารของเราก็คือตัวนี้เนาะนะครับ ก็เราใช้เป็นเว็บถูกไหมนะอ่าเขาก็จะสอนนะครับ มีคู่มือสอนนะ เดี๋ยวผมใช้ตัวนี้แหละนะครับนะในการติดตั้งต่างๆ นานานะครับ ก็เปิดเข้ามาดูในส่วนของเว็บนะ เราก็จะเห็นนะครับ ตอนแรกเขาจะเป็นในส่วนของอ่า hosting นะครับ from hosting ยู อาร์ แอล นะครับ หรืออ่าถ้าเป็น ซี ดี เอ็น นะครับ ก็ใช้ตัวนี้ ชุดนี้ถูกไหมนะครับ แต่ถ้างานนี้เราใช้ Node ถูกปะอ่าเราใช้ Node ผมก็จะใช้ชุดนี้ในการติดตั้งนะครับ ไม่ได้ใช้ตัวบนนะ ใช้ตัวนี้นะครับ npm install save นะ Firebase เนาะ จะติดตั้งด้วยวิธีแบบนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอให้เขาทำให้เสร็จก่อนอ่าโอเคนะครับ คราวนี้หลังจากที่เขาติดตั้งเสร็จเขาก็จะบอกนะครับว่าทำอะไรต่อนะครับ ก็คือให้เรา ซี ดี เข้าไปในโฟลเดอร์งานนะครับไปดูสิอ่าโฟลเดอร์โปรเจกต์ของเรานะครับนะที่ผมเปิดไว้เนาะมาอย่างอ่ะ Check in me นะมาแล้วเห็นไหมครับนะนี่ก็คือเป็นโครงสร้างนะครับของ Vue เนาะอ่าโอเคตอนเรา create project เนี่ยจะเร็วจะช้ามันขึ้นอยู่กับอ่าอินเทอร์เน็ตนะแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัว Git ด้วยนะครับอ่าโอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วผมจะปิดนะเจ้า Command Prompt ไปเลยนะครับ ไม่ใช้นะ เดี๋ยวเราไปใช้ Terminal ของเจ้าตัวอ่า วี เอส Code นะครับนะก็เปิด วี เอส Code ขึ้นมานะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็อะไรครับ Open Folder ใช่ไหมนะแล้วก็ไปเลือกเลยครับ ได้ดีนะ Project นะครับ Check in me อ่ะกด select folder โอเคเรียบร้อยนะครับอ่าคราวนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราจะทำอะไรต่อนะครับจากทางนี้นะครับก็คือว่าอ่าคนที่ใช้อ่า วี เอส Code เนี่ยนะครับก็อย่าลืมติดตั้งอ่า Vuetify ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวแรกก็คือ Vue เนี่ยต้องติดตั้งนะครับ Vue อ่าพวกอ่า Vue Syntax นะครับ Vue อ่า Vue Snippet นะครับต่างๆนะครับ แล้วก็เจ้าตัวอะไรครับ Virtual เนี่ยนะครับนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ Vuetify นะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้นะครับตัวนี้นะครับ ก็ติดตั้งนะกด install เฉยไม่มีอะไรหรอกนะครับ โอเค เปิดโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเราได้อะไรกันบ้างนะครับ ก็ได้ สิ่งที่ Vue เขา create ให้เราเนาะเราก็มีตามนี้นะครับ มี component มีอะไรครับ มี Vue มี router มี store นะครับอ่ะก็คือ store ก็คือตัว Vuex นั่นเองนะครับนะ router ก็คือ router ตอนที่เราเลือกตอนติดตั้งเนาะ เอามาทำไมเดี๋ยวได้รู้กันนะครับ คราวนี้มันมีอีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่ติดตั้งนะครับ ต้องมาติดตั้งที่หลังนั่นก็คือ Firebase Firebase ต้องผมก็จะมาติดตั้งในนี้เลยนะครับ ไปที่ new terminal อ่าโอเคนะครับ ไปที่ terminal new terminal ก็คือเปิด terminal ที่บอกว่าเราเราจะมาทำในนี้นะครับ อ่าเพราะว่ามันง่ายกว่าเนาะ ผมก็ ไปที่เว็บไซต์นะครับของ Firebase ที่เราเลือกดู manual ของเขาเนี่ยนะครับ หรือคู่มือของเขาเนี่ยนะครับ ก็ เลือกเว็บใช่ไหมนะแล้วก็ไปที่การติดตั้ง เอส ดี เค ตอนแรกเขาจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แท็บตรงนี้นะครับ ผมไปเลือกเป็น Node นะ Node เจ เอส App นะเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งเจ้าตัว Firebase ลงไปใน แอปพลิเคชันของเรานะครับนะในตัว Check In Me นะ ก็ตัวนี้นะครับนะ npm install ขีด save ขีด Firebase ทำไมถึงใช้ตัวนี้เพราะว่าจะได้ไม่ต้องอ่า ทำไมจะได้ไม่ต้องมานั่งเซตอ่าแพ็กเกจนะ JSON ต่างๆนะครับนะแล้วไม่ต้องมาเลือกว่าจะเอาเวอร์ชันไหน เนาะก็เอาเวอร์ชันนี้เลยเอาเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ อ่าเราก็วางลงไปตรง terminal เลยครับ แล้วก็ enter ได้ไหม เอ๊ะติดอะไรเอ่ย หรือต้องเป็นตัว แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้วางไม่ได้เหรอ อ่ะเดี๋ยวผมทำในนี้แล้วกันนะครับ อ่ะขอใช้เป็นเวอร์ชันอ่ะขอใช้เป็นตัว อะไรนะอ่าแอดมินนะครับ administrator แล้วกันนะครับ อ่ะคลิกขวานะครับอ่ะคลิกขวาแล้วก็ run as administrator เลยนะครับ นะ ง่ายๆนะครับ enter นะครับ Project อ่า อะไรนะ Check in me โอเคนะครับ แล้วก็ อ่ะ ลองดูซิ ก็ ในเมื่อ <laughs> นะครับ อ่า รันใน เจ้าตัว พี เอส นะครับนะในใน Terminal ของเจ้าตัว อ่า วี เอส Code ไปได้เนาะก็ใช้ตัวนี้แหละนะครับ ลงในนี้เลยนะครับใน Command Prompt นะครับ ก็คือ run เป็น run administrator นะครับ ที่พิมพ์ ซี เอ็ม ดี ขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้วกดคลิกขวานะครับ แล้ว run administrator นะบางทีเขาต้องการอะไรอ่ะ เขาต้องการ super user นะต้องพูดอย่างนี้นะครับ คือถ้าสมมุติเป็น Mac นะเราก็ต้องพิมพ์ sudo นะครับ ขั้นตอนนี้นะ โอเค เรียบร้อยนะครับ นะ โอเคนะครับ ใช้ ซี แอล เอส ได้ไหมเนี่ย เคลียร์ได้ไหมโอเค ได้ นะ จะได้ไม่เลอะนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้ว มาดูที่เจ้าตัวแพ็กเกจเนาะ JSON นะครับ เขาจะทำเขาจะบอกว่าเขาติดตั้งเจ้าตัว Firebase ให้เราแล้วใช่ไหม นะ อยู่ในนี้แหละนะครับ ใช่ปะนะ รู้สึกว่าเขาจะอยู่ประมาณในนี้หรือไม่ก็ในเนี้ย ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> นะ ลองไปหาดูแล้วกันนะครับนะ โอเคนะครับ ต่อมาครับ เราก็จะ ทำการ import นะครับนะเจ้าตัว JSON ที่เราติดตั้งเข้ามาเนี่ยนะครับ เข้ามาไว้ในโปรเจกต์ของเรานะครับ ก็คือ import ที่ไหนนะครับ ผมจะ import ไว้ใน store เพราะทำงานร่วมกันนะครับเอามาดูทำยังไงครับ ที่คู่มือเลยครับ เลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีการติดตั้งนะครับ อย่างแรกก็คือเป็นลักษณะของ JavaScript นะครับ ไฟล์นะก็ใช้แบบนี้ นะ แต่ว่าผมจะใช้ตัวนี้ครับ กรณีที่เป็นของ อ่า Node นะ ผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ ก๊อปมาเลยนะครับ ทั้ง สาม ตัวเลย ก็วางไว้ตรงนี้เลยครับ ปึ้งนะเรียบร้อยนะ เอาไว้ด้วยกันเลยเนาะคราวนี้ต่อมาครับเราจะต้องสร้างอะไรครับอ่า ทำการเชื่อมต่ออ่าสร้าง config นะ จะสร้างการเชื่อมต่อก็ต้องสร้าง config นะครับสร้าง config ยังไงนะครับก็ไปที่นี่เลยครับ เห็นไหมที่โปรเจกต์ของเราเนี่ยนะครับ ก็ไปที่เจ้าตัวนี้ครับ เครื่องหมายเนี่ยนะครับการตั้งค่าโปรเจกต์เนาะ อ่านี่ผมขออนุญาตนะครับเลือก อ่า โอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับผมยังไม่ได้ทำการ อ่าเลือกว่าจะใช้โปรเจกต์เนี่ยทำงานกับแอปพลิเคชัน แบบประเภทไหนนะครับผมก็เลือกเลยครับว่าผมขอเลือกเป็นเว็บนะ ตั้งชื่อเลยครับ Check in me นะชื่อแอปนะครับ อ่ะตรงนี้มันจะมีผลกับ น่าจะมีผลกับ ตัว ยู อาร์ แอล นะของเรานะครับ ก็กดอะไรครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ลงทะเบียนเลยเนาะ อ่าโอเคนะครับเรียบร้อยครับ นะเขาก็จะมีสองวิธีใช่ไหมนะ ให้เราเลือกนะครับนะก็เดี๋ยวผมกดดำเนินการต่อที่คอนโซลแล้วกันนะครับอันนี้อย่าเพิ่งไปสนใจมันนะครับแบบนี้มันเป็นลักษณะของ ซี ดี เอ็น เนาะ อ่าผมก็จะไปที่นี่นะครับเดี๋ยวเขาจะโผล่มาข้างล่างให้ตรงนี้นะใช่ไหมจากการตั้งค่าเนาะถ้าเป็น ซี ดี เอ็น ก็ก๊อปตรงนี้ไปนะครับแต่ว่าผมจะใช้ตัวนี้การกำหนดค่าจริงๆใช้แบบ ซี ดี เอ็น ก็ได้นะเพราะเราเพราะเราเอามาแค่ เราเอามาแค่ส่วนนี้นะครับนะแต่ผมจะไม่ใช้ var ไง นะก็ copy เลยนะ เอามาวางต่อนะครับในโปรเจกต์ของเรา เป็นนะครับ ตรงนี้ขออนุญาตพับก่อนเนาะไม่ได้ใช้นะ แล้วก็ enter ลงมานะครับอีกคำสั่งหนึ่งนะไปก๊อปมาเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ นะพิมพ์ไปก็อาจจะผิดนะครับมันอยู่ใน ซี ดี เอ็น นี่แหละนะครับคำสั่งก็คือเนี่ยครับ Firebase init นะตัวนี้นะ จริงๆก๊อปมาจากตรงนี้ก็ได้นะ ก๊อปมาแล้วคุณก็ทำไมครับเปลี่ยนจากอะไรครับเปลี่ยนจาก var เป็น con ก็ได้นะ ไม่รู้ทำให้เรื่องใหญ่ทำไมใช่ไหม เรียบร้อยครับอันนี้ก็คือครบแล้วนะ อ่ะครบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทำอะไรกันต่อนะครับก็สำหรับ part นี้เนาะน่าจะมีเท่านี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อนนะครับอ่าหนึ่ง สอง สามครบ นะ โอเค ครบนะครับ แล้วก็ storage นะ ครบนะครับ router เดี๋ยวดูก่อนนะ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันใน part หน้านะครับ part นี้น่าจะมีเท่านี้หรือเปล่า อ่ะ อีกนิดนึงนะ ผมนี่ก็รีบจริงๆนะครับ ไปที่ Terminal นะครับ นะ ขอสตาร์ทหน่อยแล้วกันนะครับ npm นะ run serve ลองดูนะครับ ได้ไหม เกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะ ต้องรันผ่านตรงนี้อย่างเดียวเลยเหรอโอเค ไม่ใช้ก็ได้นะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ อ่า โอเค พอเขารันขึ้นมาตรงนี้เขาบอกว่า อะไรนะ กด Control ใช่ไหม แล้วโอเคนะครับ เท่านี้ก็แสดงว่าโปรเจกต์เราทำงานได้แล้วเนาะ กด เอฟ สิบสอง ดูนะครับ มีปัญหาอะไรไหมนะ ดู โอเค ไม่มีปัญหานะครับ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว part หน้าเรามาลุยกันต่อ บังเอิญผมเจอ Windows Update ด้วยนะครับ เดี๋ยวต้อง restart เครื่องใหม่นะครับ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ